ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอิบ่ายประจำวันที่ 25 นะครับนิเคอิน่าจะเป็นหุ้นเดียวที่ยังเดินไม่ดีครับไม่ใช่ไม่ค่อยดียังเดินไม่ดีครับยังไงเข้ามารับชมดูเป็น เข้ามารับชมเป็นแนวทางได้นะครับไม่ต้องตามก็ได้นะครับ เข้ามารับชมอย่างเดียวก็ได้ก่อนเพราะมันไม่เดินครับมันไม่ค่อยเดินเลย เนาะเดี๋ยวผมจะรันเลขเหลือรันก่อนครับเมื่อเช้าเปิด33ปิด81แล้วก็ ปิดเช้า72 75ครับ บ่ายเปิด53 01นะครับพิกัดเช้ามาบ่ายนะแล้วก็ เลขเหลือครับ เลขเหลือ469ครับ469เนาะถ้าเลขเหลือส่วนที่ผมสังเกตดูเลขเหลือมันมา 2-3 วันแล้ว3วันที่ผ่านมาเลขเหลือมาหมดแต่จะมาคู่กันหรือมาตัวเดียวหรือ2ตัว3ตัวแล้วก็แล้วแต่ครับแต่ผมมองดูแล้วเลขเหลือมันตรงกับ ไอ้64วินเลขเหลือไปก่อนเลยครับ3หางนะประมาณนะ46ไม่ต้องเดี๋ยวแป๊บนึงครับไปดูตารางแป๊บนึง4694อ๋อโอเค พอดีได้เหลือเลขเหลือ4694ใครจะดูอาจจะมากันนะ94นะครับ4694นะติดไว้กับตัวละบาทนะติดไว้ตัวละบาทเนาะ4694ติดไว้ครับ ตัวละบาท ถ้าใครไม่ชอบติดก็ไม่ต้องติดนะแต่ผมว่าน่าติดเลขเหลือเพราะเลขเหลือมันมาแต่ไม่รู้มันจะมาคู่กันหรือเปล่าหรืออาจจะมาตัว2ตัวก็เป็นไปได้นะครับโอเคครับบ่ายนี้ ผมจับสถิติจากตัวปิดเช้ามามันเดินมา3วันนะแต่เพิ่งจับแต่เพิ่งมองเห็น ไม่รู้วันที่4พอจับปุ๊บมันจะเป็นยังไงครับยังไงลองพิจารณาดูนะครับ <laughs> ผมว่าบ่ายเนี่ยโอกาสที่จะเป็นท้าย2นะครับท้าย2ท้าย2และหลัก10เป็น7หลัก10 7ยังคงอยู่ นะครับ กรณีท้าย2ท้าย2จะเป็นอย่างนี้ครับกรณีท้าย2จะเป็นท้าย2ท้าย0แล้วก็ท้าย4ท้าย2นะครับแต่ผมว่าฟันไปที่2ครับ เนาะโอเคครับเจาะครับ02 42แป๊บนึงครับ72มาแล้วมีอีกได้อย่าทิ้งนะครับ92โอเคครับอีก2หางครับ07 97ครับโอเคครับหลักร้อยหลักร้อยใส่7ครับ ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับนิเคอิบ่ายเนาะสำหรับนิเคอิบ่ายยังไงลองเข้ามารับชมแล้วไม่ถูกใจไม่เป็นไรครับไม่ต้องตามนะครับ แต่เข้ามารับชมแล้วถ้าถูกใจก็ติดไว้ตัวละบาทก็ได้เนาะถ้าท่านพี่แทนหรืออาจารย์ต้นเดือนก็ตามท่านสองท่านไปก่อนนะครับสำหรับผมไปพึ่งหุ้นอื่นก่อนเนาะเพราะเมื่อเช้าเนี่ยผมดูจีนผมก็เจาะเนี่ยผมดูหางเสียงแป๊บนึง ลุ้นกันสดๆเรียวๆครับ ฮังเสง82612 82612เอา2เด้ง2เด้ง4สลบได้แป๊บนึงครับ82612 2มาเฮ้ยผมว่าผมวางอะไร อ๋อ26ผมลืมแก้ผมต้องขออภัยจริงๆครับ เพราะเมื่อเช้านี้เมื่อเช้าไม่มีคนทักผมฮังเสงเดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกันเมื่อเช้าไม่มีคนทักฮังเสงเพราะว่าเมื่อเช้าผมเจาะแต่4ผมไม่เจาะ2อ่ะ46มันซ้ำผมเลยมาแก้26โอเครอดไปครับขอประทานโทษจริงๆขอประทานโทษมาก ผมมาแก้ทีหลังนะผมไม่ได้โอเคครับนี่คือบ่ายประมาณนี้ครับ ยังไงลองพิจารณาดูนะครับ